สวัสดีพี่น้องทางเพจรถเกี่ยวข้าวน้อยอุบลราชธานีครับผม โอเคครับวันนี้ก็ พามาดูชุดเสริมใบเกลียวดันครับ อันนี้จัดชุดนะครับ ส่ง101 1ชุดแล้วก็เชียงราย1ชุดครับผม สำหรับวันนี้เนาะ ก่อนอื่นเราก็จะมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีใบเกลียวนะครับตัวนี้เป็นเหล็ก3 มิล หน้าหนาครับอันนี้หนา ใช้ยาวๆครับ3 มิล ซ้ายขวา ด้านขวาก็จะยาว ไปสั้นกว่าครับสั้นกว่าหน่อยอันนี้ตัวนี้เป็น ข้างซ้าย ประมาณนี้เนาะ ก็ตัดให้พอดีครับ ก็จะมีเหล็ก9นะครับตัวนี้เป็นเอาไว้ล้อมเกลียว เส้นใหญ่ครับตัวนี้ เส้นใหญ่ จัดให้นะครับ1คู่ ซ้ายขวา แล้วก็จะมีฉากค้ำนะครับนี่ ฉากค้ำ เกลียว ครับ เดี๋ยวไปดู ลักษณะว่าอยู่กับตัวรถมันเป็นยังไงนะครับเนาะ อันนี้เป็นด้านขวา ขวามือนะครับหันหน้าเข้าตัวรถ วิธีการใส่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เราก็จะกดดันนิดหน่อยนะครับ ก็จะต่อจากเกลียวเดิมนะครับด้านล่าง วนขึ้นมาข้างบนครับ เดี๋ยวทำให้ดูคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ครับผม อีกทีแล้วก็จะไล่เชื่อม ด้านหลังแผ่นตัวนี้นะครับเชื่อมด้านหลัง แล้วก็ ใส่ฉากค้ำนะครับนี่ อันนี้ก็ดัดให้ได้ลูกทรงนิดหน่อยครับดัดง่าย พอดัดได้ครับ ไม่ได้ยากอะไรครับผม แล้วก็ ใส่ เหล็กเก้าครับล้อมเกลียวด้านบน อันนี้จัดชุดให้พร้อมเกี่ยวได้เลยนะครับ อ่ะ ล้อมด้วยเหล็กเก้านะครับด้านบน ที่จัดให้นะครับ ประมาณนี้ครับผม สนใจยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แชทมาถามได้ครับผม สำหรับใบเสริมเกลียวดันครับผม อ่ะโอเคครับ ครับผมสวัสดีครับ